สบายดีตอนเช้าทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อที่สองของการอยู่เกาะล้านของซุมเฮาเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็สิพากันออกไปหาดแสม หาดตาแหวน และก็หาดสังวาล มื้อนี้เฮาสิไปสามหาดเนาะก่อนกลับ ตอนนี้เฮาออกแต่เช้าเลย หกโมงสิบนาทีตอนนี้ อากาศมื้อนี้ก็ครึ้มและก็มีฝนรินน้อยหนึ่ง <laughs> เฮ็ดให้ชุ่มเย็น ทำอิฐตอนเช้าคิดง้อตื่นแล้วว่าเอออากาศดีนอนต่ออีก บัดเบิ่งโมงเออ อยากไปเบิ่งอากาศทะเลตอนเช้าคือกันว่าสิงามส่ำใด นี่อยู่หนทางบ่มีรถเลยตอนนี้ ถ้าเป็นตอนกลางเว็นหรือว่าสวยๆไปนี่รถแล่นหลายๆทางเส้นนี้ เป็นทางแคบๆแต่ก็รถหลาย เราต้องระวัง
ตัวนี้อาหารบุฟเฟ่ต์เรามากินเมื่อคืนนี้ราชาปิ้งย่าง อ๋อเรียกเนี่ย นี่มันบอก มันมีหาดนวล จุดชมวิวหาดเรือ
ตอนนี้เรามาฮอดหาดแสมแล้วทุกคน นี่เงียบสงบดี เพราะว่าเรามาตอนเช้าและคนยังบ่ทันมา ก็สิประมาณนี้ ส่วนหลายสิมีโต๊ะตั้งของพวกร้านอาหารหั้นแหละ เขาเจ้าสิมาจัดวาง หั้นเด้ ตอนนี้เราก็ลงมาแคมป์น้ำแล้ว รู้สึกเย็นแรงอีหลีมื้อนี้ ลมลม เพราะว่าอยู่ทะเลจั่งใดก็ลมอยู่แล้ว อากาศดีมาก คนก็ยังบ่ทันมี ส่วนหลายนักท่องเที่ยวสิมาตอนสวยหรือว่าตอนแลงหลายสุด
ตัวนี้สิเป็นบรรยากาศอยู่ขัว เป็นขัว ขัวเพิ่นเฮ็ดใส่ ขัวฟู คักอยู่ได้เลยบ่อนจอดเรือ นี่ ทางเทิงสิเป็นร้านอาหาร เป็นคาเฟ่ เป็น เป็นที่พักนำ เป็นรีสอร์ทบ่อนพัก แต่ว่า ร้านอาหารเขายังบ่ทันขาย ทันได้เปิด มันยังเช้าอยู่ ตอนนี้ก็เจ็ดโมง มามาเกาะล้านมีหมาหลายหลาย ย่างไปไสก็เห็นแต่หมา หมาทะเล ฮัลโหลหมาทะเล <laughs> จ๊ะเอ๋หมาทะเล <laughs> ย่างไม่มีมีแต่หมา เฮาสิพาย่างไปเบื้องนั้น เบื้องครัวสีเขียว เออแถวนี้หินมันเป็นอันอันนั้นก็ไปเอา ไปเข้าไปถ่ายรูป เออ คักๆดีนั่งในหินนี่ถ่ายรูป เอาเอาแสงขึ้นพอดีเลยเด้อส่งไปจังบ่ได้แต่ง
เราต้อง เราต้องสั่ง
นี่
หนึ่งสอง
หนึ่ง
ทะเล
เด้ทุกคนมีอันขาวๆที่เขาเจ้าเอาขึ้นมาแต่ทะเลนี่เนาะ อ่าคือหินแต่บ่แม่นมันเบาๆดอกเขาเจ้าเอามาผูกห้อยแล้วก็เอามัดไว้ง่าไม้นี่ รู้สึกว่าสวยงามแบบเบิ่งแล้วก็รู้สึกสบายตาเออสวยดี
บ่อนถ่ายรูปหลายๆงามแฮง เขามัก เขามักออกไปนั่งอยู่หินน่ะนะถ่ายรูป อยู่นอก โอ้สวย น้ำก็ใสใส <laughs> มุมนี่งามเลย เจ้ายืนอยู่เทิงอ่ะ เอ้ยอึ๊บเราจะขึ้นไปครัวสีเขียว นี่ ว้าว เป็นวิวงาม สะพานเขียวนี่เขาเขียนไว้
สำหรับขัวสีเขียวตัวนี้มันจะย่างไปต่อได้จนฮอดสุดพู้นเลยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ซุมเราจะบ่ได้ย่างไปฮอดพู้น จะมาฮอดแต่นี้แล้วก็สิได้พากัน ถอยไปหาดที่สองที่สามต่อ
บัดนี้เราสิไปหาด หาดสังวาน มันสิมีขัวสีขาวบัดนี้ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศหาดสังวานให้เบิ่ง ทางนั้นก็งามคือกัน หาดสังวานมันสิไปกับหาดตาแหวน หาดตาแหวนคือท่าเรือบ่อนเฮามาเมื่อวานนี้ ถ้ามิด คิดว่ามาลินนั่น <laughs> เกาะล้านต้อง เป็นหาดเดียวแล้วก็มีหินมีหยังครบเลยบัดแล้วบ่แม่น บัดได้มาแล้วก็ต้องได้ เช่ารถจักรหรือว่าจ้างรถก็ได้ขี่เลาะมันสิมีหาดนั่นหาดนี่มันก็อยู่ไกลกันเติบ บางคนคิดว่าเออข้ามมาเกาะล้าน มันสิมาหลินแบบได้พักแล้วก็ย่างลงหลินน้ำทะเลเลย <laughs> แบบนั้นก็ได้คันเฮาเสาที่พัก แคมน้ำเลย แต่ว่ามันก็ต้องอยู่หาดใดหาดหนึ่งอะแหละ ที่แน่ๆคือน้ำทะเล สีใสหมดทุกหาด แต่หาดตะแวนน้ำทะเลสีใสกว่านี้อีก ตอนเฮามาทำอิฐเฮาจอดเรือนะป้าถ่ายกล้องสดยังเขียวแบบ บ่ต้องแต่งเลย งามแฮง signature ของ <laughs> ยอซิก signature อยู่นี่ก็คือหมางับชุด
เฮ้ยแต่จะปล่อย
เฮ้ย มา มาหน่อยเฮ้ย
ไปจากเสียง ไปจากเสียงแต่
ไอ้แงบ มันละมักสุดแต่อันมาแบบนี้นะ มาน้อยกับสุดยาว
ขอโทษ
ไอ้ขี้ดื้อไปเมื่อน้ำมาทะเล มาทะเล เอามาปิ้งขายมาทะเล เขาขี่เลยเลย ตอนนี้เป็นทางไปหาดตาแหวน เอ๊ ถึงแล้ว เฮาฮอดหาดตาแหวนแล้วเฮาก็สิ เลยไปหาดสังวานเลย มันสิแปะกัน ขี่รถจักรไปได้อยู่หรอวะ เอ้า
มาเอามา
เอ้า ทางนั้นบ่
ไปอยู่ใกล้ๆก็ได้ไม่จึงบอเนี่ย
หาดตะแวนมันสิมีบ่อนนั่ง นั่ง นั่งส้นแบบนี้ <laughs> เขาเอิ้นว่าหยัง นั่ง นั่งแบบ มีตั่งนั่งอะ กี้นี่ขี่ไปผิดทาง <laughs> นี่ปกติต้องไปทางนี้ ตอนเขาลงเรือเขาก็แนมไปเห็นอยู่นะครัวสีขาว สิเลย ได้บังเขาขี่มา ที่ร้านขายเสื้อผ้าเต็ม ทะเลหาดตาแหวน น่าสิฝากนี่ว่าจักว่าจะไปหาดสังวานน่าสิจอดแถวนี้
ที่ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์
เอาเบิ่งนี่เนาะ
หรือมีการเดินเครื่องกำเนิด หากมีข้อสงสัยหรือมีผู้ป่วยติดเตียงโปรดติดต่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเกาะล้าน
ถึงแล้ว เขาต้องย่างไป
เดินไป
ศูนย์สามแปด
เน็ต
สี่สามสี่
โอ้วิวสวยเลย
หนึ่งหกแปด
นี่เขาผ่าน ที่มันเป็นอุโมงค์นี่งาม เมื่อวานนี่ก็มาทางนี้ นี่เป็นวิวของหาดตะแหวน เราสิย่างไปหาดสังวาน โอ้งามแฮง เบิ่งน้ำทะเล คือมุมนี่วานนี่เราก็ถ่ายเนี่ย ตอน อี พี ที่หนึ่ง อ่าสวยแฮง ว้าว น้ำอยู่นี่ใสแฮงเลย เป็นสีอันนั้นเลย หาดตะแหวน
เอาโทรศัพท์ไปเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนสากกระเบือเนี่ยใช้อะไรไม่ได้โทรได้อย่างเดียว
ตัวนี้แม่นบ่เออ ยืนเห็น
ถ่ายรูป
รถมารถมา
เบิ่งถ่ายคลิปก่อน นี่สะพานสีขาว ข้างนั้นสิเป็นท่าเรือท่าเรือหาดตะแหวน บ่อนเฮาข้ามมาเมื่อวานนี้ เฮาบ่ได้ข้ามอยู่ท่าเรือหน้าบ้านเฮาข้ามมา ท่าเรือเรือของหาดตะแหวน นี่ขัว อ๋อทางหลุมเป็นหิน นี่มุมที่อยากมาถ่ายรูป ว้าว งามแฮง ตอนที่เขาถ่ายรีวิวลงน่ะ ขัวตัวนั้นมันสิ น้ำมันสิขึ้นเขิงขัวแล้วมันก็สิงาม ตอนนี้มันบก ว้าว นี่ เออ ตัวนั้นเป็นคาเฟ่ได้ตัวปลาหมึกกันนะฮะ ว้าว สวยเลยแหละ อู้งามแฮง เฮ้ ทะเล วู้สวย เราต้องอันนั้นเนี่ย เดี๋ยวทางนั้นจะเป็นเรือ มันตื้นๆหนึ่งน้ำอ่ะ แนมก็เห็นหิน มันเป็นขัวสีขาวอย่างไปจนฮอดพุ่น ถ้าเราย่างไปสุดหันมันสิเป็นคาเฟ่อ๋อเป็นคาเฟ่คาเฟ่สองอัน พูนคาเฟ่ตัวนั้นเป็นรูปปลาหมึกเลย คักอะ ถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่นี่คือสิคักเอาลูกค้ามาถ่ายอยู่นี่ โคตรงามเลย ตัวนี้สิเป็นจุดชมวิว
กูและทางขวาทางจะจอดนะ
เอาเข่าแนบๆเขานี่
บอ
อ๋อนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เขามาจอดอยู่จุดชมวิว มาถ่ายรูปอยู่นี่ก่อนเนาะ นี่ ได้วิวทะเลงามๆอ๋อสวยแฮง เออสามารถลงไปได้ขันตัวนั้นอีก ฟ้าวิวหาดตะแหวนแบบ หาดนี่เป็นหาดที่คนลงหลินน้ำทะเลหลาย มันสิมีตลาดมี บ่อนบ่อนที่พักหลายหั้นนะอยู่นี่ คนลงหลินน้ำเต็มเลย ทั้งเบื้องนั่นบ่อนเฮามากี้นี่ อ๋อสวยงาม สีน้ำมันนะเป็นสีแบบสีฟ้าๆเลยสีทะเลเลย ที่นี่คือจุดชมวิว
อยากได้มุมหลัง
อยู่ลุ่ม นี่ อยู่ลุ่มนะ ถ้าแม่นเฮาขี่รถลงไปตอนนั้นเฮาขี่เลยไปพุ่นน่ะเด้สิได้ขี่รถเลียบแคมฝั่งไปเลย เอองามดีทางนั้น วู้สวยแฮง ฉะนั้นเฮาสิได้ปิดคลิปเท่านี้เด้อเพราะว่าเฮาสิได้กลับแล้ว เฮาสิกลับไปบ่อนที่พักแล้วก็เอาเครื่อง เช็คเอาท์ออกอะนะเพราะว่าเพิ่นให้ออกแต่ห้อง บ่เกินสิบเอ็ดโมง ตอนนี้ก็ เก้าโมงปลาย พอดีแหละเฮาสิไปท่าเรือหน้าบ้านแล้วก็สิได้ข้ามไป หาดแหลมบาลีไฮ <laughs> ที่พัทยาแล้วก็ กลับเข้ากรุงเทพเลยบ๊ายบายฝากติดตามช่องปุ้ยซันเดย์ในเด้อ มื้อใดไปเที่ยวสิได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งอีก